ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะปล่อยออกจากซองครับม้าออกแล้ว ขณะนี้ เทพบุตรขวัญโชคเป็นตัวนำธานีมาลัยเป็นตัวที่สองหนูบีบีที่สาม ถัดไปเป็นยอดรัตนกูล ที่โค้งปลายเก้า เทพบุตรขวัญโชคเป็นตัวนำ ขณะนี้ ธานีมาลัยเริ่มแดงสนอกเป็นตัวนำแล้ว ที่ป้ายแปดธานีมาลัยเป็นตัวนำหนูบีบีเป็นตัวที่สอง เทพบุตรขวัญโชคที่สาม ยอดรัตนกูลที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ธานีมาลัยเป็นตัวนำอยู่ หนูบีบีเป็นตัวที่สอง ดีวันเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่ป้ายอกจะออกทางตรงธานีมาลัยเป็นตัวนำ หนูบีบีเป็นตัวที่สองดีวันที่สาม ขณะนี้ธานีมาลัยยังเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยหนูบีบี ขณะนี้หนูบีบีเป็นตัวนำเสียธานีมาลัยและดีวันถัดไปเป็นยอดเอกชัย